อ่ะ กดให้หนิงด้วยสิบชุดเลย ของหนิงสิบชุดกดเลยหนิงกดจริงนะหนิงไม่พูดเล่นนะเพราะราคานี้หนิงบอกว่าไปซื้อตามห้างก็แพงกว่านี้
ใช่
แล้วไปซื้อตามห้างจ้ะหิ้วกลับบ้านหนักเองด้วยจ้ะอันนี้คือส่งถึงบ้านแบบนี้นะคะพรุ่งนี้ส่งเลยนะ
ใช่ ใช่
พรุ่งนี้ส่งเลยนะอ่ะเปิดตะกร้ามายัง
มาแล้วครับ
เปิดมายังเปิดมาแล้วค่ะอ่ะของหนิงขอสิบชุดเดี๋ยวหนิงกดจริงๆอันนี้ที่บ้านต้องใช้เหมือนกันอ่ะ เก็บกดตอนพี่พูดว่ามีแต่คนมาว่าพี่ขายแต่เซวาอ๋อก็เก็บกดนิดนึงอ่ะไฟลายค่ะสามสิบชุดนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะอันนี้บอกเลยว่า
ใช่ปรับผ้านุ่มคู่กับซักผ้าเลย
คู่กับซักผ้าเป็นกลิ่นที่
ใช่
สีอะไร
ฮะ
ชมพูฟ้าพีช
ชมพูฟ้าพีชเอาชมพูค่ะ
ชมพู
ชมพูค่ะกดไปเลยสิบชุด
พูดสีที่สุดเลย
ชมพูคือสีขายดีสุดมีชมพูมีฟ้ามีพีชกดได้เลยหนึ่งแถมหนึ่งนะให้สามสิบบ้านเท่านั้นอ่ะ
ค่ะ คุ้มมากนะคุ้มมากนะคะ
ใครกดได้กด ราคาเก้าสิบห้าบาทนะ
ใช่เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาทอ่าเก้าสิบห้าบาทค่ะเก็บกดตอนอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วเก้าสิบห้าค่ะ
ตอนนี้ไปแล้วสิบห้าบ้านนะคะ
ตอนนี้ไปแล้วสิบห้าบ้านเหลือสิบห้าบ้านเดี๋ยวนี้กดอีกสิบบ้านก็เหลือแค่ห้าบ้านค่ะ
ใช่
อ่ะ
มาก
เก้าสิบห้านะคะไฟลายนะหนึ่งแถมหนึ่งนะน้ำยาซักผ้ากับตัวปรับผ้านุ่มให้กันเป็นชุดแบบนี้แล้วไปเป็นถุงแบบนี้
กับผ้านุ่ม ใช่
หนิงกดสิบชุดเขาให้มีโควต้าสามสิบชุดหนิงกดสิบเหลือสิบห้า
ใช่
ซึ่งแต่กี้สิบห้าเหลือห้า
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
หมดยัง หมดยัง
เหลือแค่
เหลือเท่าไหร่
เหลือแค่
เหลือห้าบ้านค่ะ
ห้าบ้านค่ะ
ไฟลายเหลือห้าบ้านค่ะ กดเหลือห้าบ้านค่ะ
ห้าบ้านหมดแล้วนะคะ ไฟลายห้าบ้านหมดแล้วนะ
ห้าบ้าน เหลือห้าบ้านค่ะ
สิบชุดก็เท่ากับได้ไปยี่สิบถุงนะ
สิบชุดเท่ากับได้ไปยี่สิบถุงนะทุกคนหนึ่งชุดเก้าสิบห้าบาทสองถุงนะเท่ากับตกถุงละสี่สิบกว่าบาทเองนะ
ใช่ ใช่
เท่ากับตกถุงละสี่สิบกว่าบาทซึ่งไม่มีราคานี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่สามารถซื้อราคานี้ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อหนักด้วยอันนี้
ใช่
ส่งถึงบ้านเลย
ใช่
ซักผ้าไปยิ้มไปเป็นผู้ชาย
อะไรนะ
ซักไปที่เป็นผู้ชายค่ะ
ซักไปดูผู้ชายไปคนไหนหล่อสุดชอบคนไหนมากสุดอะในบัสอะ ชอบเขาฮะ
ไวไหมคะ
ชอบคนไหนชอบคนไหนมากสุดอะ เออแต่น้องเล็กก็น่ารักจริง
ชอบขุนพล
ชอบคนไหนมากสุดอะ
ชอบขุนพล
นั่นเอง
ขุนพลเออ ขุนพลมันมีชื่อเพลงเขาร้องเลยนะขุนพล ชื่อจริงอะที่เขาร้องเพลงอะชื่ออะไรเปิดซิขุนพลอะ ขุนพลทศวีมาคิด ใช่แต่ว่าต้องให้นิรินร้องเพราะนิรินท่องร้องประจำเลยได้ยินนิรินร้องอ่ะคุณตัวจริงสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบนี่กับชุดเชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวจริงสวยนี่คือใครคุณปณิตาหรือว่าคุณเปียคะ
ปักกี้เท่านั้น
อ่ะเหลือกี่บ้านอัปเดตให้ด้วยนะ
เมื่อกี้ว่าไงนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
เหลือสามบ้าน มันดูตรงไหนวะเนี่ย
ขอตัวจริงสวยมากค่ะ
ก็ใครหมายถึงหนิงหรือเปียสวยคะทุกคน หนิงหรือเปียสวยคะ
ครูฮัครูฮัชชัยคือใครอ่ะ
พอดีผมสั่งซื้อ ในบ้านจุดๆๆลังละสาห้าสิบกล่องหมื่นสามกลัวเป็นเพจปลอมครับไม่ปลอมค่ะ ถ้าราคานี้ไม่ปลอมค่ะไม่ปลอมค่ะ ภูทัชชัยปลอมแค่หน้าค่ะหน้าหนิงนะ
หมดยังหมดนะ
หมดยัง
เหลือห้าค่ะ
เหลือห้าบ้านเอาใครกดได้
ห้าบ้านค่ะ
เหลือสามพอดี
สามบ้านค่ะ
เหลือกี่บ้าน สามบ้านไฟลายมีคนไม่จ่าย
มีคนไม่จ่ายสี่
สี่คนไม่จ่ายเงินค่ะ
สี่จ่ายตังค์ด้วย กดกดที่รักกดที่รักจ๋าที่รักกดไปกดไป ชำระให้เรียบร้อยว่าจะชำระผ่านทางช่องทางไหนนะคะแบบไหนนะอ่าโอเค
แบบไหนเออ
ให้สิบวิค่ะ
ให้อีกสิบวินะคะสำหรับไฟลายนะคะ
สิบวินะคะ
อันนี้บอกเลยนะว่าราคาดีจริงๆนะ
ใช่
ราคาดีจริงๆแล้วเราเชื่อป่ะตอนนี้เป็นอะไรที่แบบไม่ชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของอีกแล้วอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ราคาดีมากนะ อืม
ราคาแพงกว่าแล้วต้องหอบของหนัก
เออนี่ส่งบ้านเลย
ต้องหอบของหนักนี่ส่งถึงบ้านเลยเรียบร้อยเลย
ง่ายกว่าด้วย
อ่ะแล้วราคาเก้าสิบห้าบาทนะบอกเลยคือหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะเหลือกี่บ้านจ้าไหนดูซิไหนดูซิ
อืม
ไหนดูซิ ออกไหม
หมดยัง
หมดไหม
หมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดนะคะหมดค่ะออกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ
เออขายง่ายๆก็ดีเนาะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้พี่กระเดือกคิดว่าคุมแล้วอะ
หรอมีคุ้มกว่านี้เหรอหุยเอาตัวใหญ่เหรอ
อันนี้อะไรคะ แรง
ซักผ้าเข้มข้นแบบ three in one ก็คือง่ายๆว่าไม่ต้องไปใส่แบบเขาเรียกว่าอะไร three in one ในที่นี้คือเป็นทั้งเป็นทั้งน้ำยาซักผ้าเป็นทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวและก็เป็นทั้งเหมือนน้ำยารีดผ้าในตัวก็คือใช้ตัวเดียวจบ
เออ อืม
ครบเอาอยู่คราบฝังลึกกลิ่นหอม
เออ
จบเลยอะ
เอาอยู่เลย
เอาอยู่ง่ายๆว่าคราบฝังลึกเอาอยู่ตัวนี้นะกลิ่นอับเอาอยู่แล้วซักเสร็จผ้าไม่ยับรีดง่าย
ไม่แล้วก็อันหนึ่งที่ชอบนะคือรู้ป่ะเวลาหลายๆคนไปกินหม่าล่าหรือไปกินหมูทะผ้าเสื้อจะเหม็นแต่อันนี้ไม่เหม็นนะ
อัน เออ อ่ะอันนี้เออใช่
อันนี้ไม่เหม็นอันนี้ไม่เหม็น
พันสองร้อยมิลลิลิตรนะเปิดราคาเท่าไหร่
เมื่อกี้รวมกันอันนี้คือพันพันมลอันนี้คือ
อ่ะ
พันสอง
พันสองร้อยมล
อ่ะ
แล้วเราไม่ได้เปิดแค่ตัวเดียว
อ่ะ
เราเป็น
เฮ้ย
หนึ่งแหลมหนึ่งจ้า
ใช่หมายถึงว่าถ้าซื้ออันนี้หนึ่งแถมอันไหนหนึ่ง
แรงมาก
หนึ่งได้สองอันเนี่ยได้สองอัน
แท็ก แล้วสองอัน
หนึ่งแถมหนึ่งอันนี้นะหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ปกติสองถุงเนี่ยละ
จากปกติสามร้อยห้าสิบแปดบาทวันนี้เหลือสองร้อยห้าสิบเอ็ดมีคูปองอีก
ห้าสิบแปด โล
อ่ะ
ด
พร้อมไหม
สองร้อยห้าสิบเอ็ดมีคูปองอีก
พอไหมคะ
พร้อมไหมเฮ้ยอันนี้อันอันนี้กดให้หนิงอีกด้วยได้ไหมอันนี้หนิงขออีกห้าถุงได้ป่ะ
เราจะเปิดคู่กันไปเลย ได้แล้วเปิดคู่เปิดคู่กันไปเลยใครกด
ตอนนี้ของของสต็อกเต็มเลย
เปิดคู่เหรอเอามา
ก่อนไหม
อ่ะเปิดคู่ไปเลย
อ่ะพี่ยักษ์จ๋า
เปิดคู่ไปเลย
จะเอาคู่นี้หรือจะเอาคู่นี้เลือกกดตามใจตามชอบได้เลยนะคะ
อ่าหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ใช่
ไปแล้วค่ะ
อ่าหนึ่งแถมหนึ่ง
สี่นาทีสามสองหนึ่ง
สี่นาที
หนึ่ง
คือเอางี้นะถ้าใครอยู่ตามพวกคอนโด
เออ
แล้วไม่เราต้องซักผ้าเองตัวนี้ก็จะแนะนำเพราะมันง่ายสุดเพราะอะไรรู้ป่ะใส่เข้าไปทีเดียวอยู่เลยก็คือทั้งซักผ้าเป็นทั้งน้ำยาซักผ้าเป็นทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็เป็นน้ำยารีดผ้าลบเป็นน้ำยาวิผีหลอก
อืม อืม เออ อืม มีอะไรครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ขยันผู้ชายไม่เคยไม่เคยไม่เคยกันค่ะ
เสียงสะท้อน
ไม่แล้วเสียงสะท้อนทำไมมันออกมาแบบนั้นน่ะ
แม่ซื้อ
แม่อ๋อเนี่ยแม่ซื้อไงเพราะแม่ซื้อไง
ซื้อไงซื้อ ทุกคนเอางี้นะถ้าสมมุติว่าใคร
อ่า
อยู่พวกคอนโดหรือซักผ้าเองแล้ววุ่นวายแบบไม่ไม่มีคนมาทำให้
เออ เออ
ตัวนี้ work
อืม
ตัวนี้ work หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งนะดูในตะกร้าเลยนะแล้วอันไหนที่มีคูปองเก็บคูปองได้เก็บอีกนะตัวเนี้ยมันเร็วตรงที่ว่ามันเป็นน้ำยาซักผ้ามันเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็
อืม เออ เออ
ลดรอยยับรีดผ้าง่าย
เออ อืม
ทานโทษ
ก็คือทีเดียวอยู่เลย
เหลือสองสองหนึ่งค่ะ
อ่ะโอ้โหเหลือสองสองหนึ่ง
แรงมา ก
แรงมากราคาแรงมาก
สองถุง
พี่หนิงมีคูปองไง
อ๋อ
สองถุงสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
เฮ้ยสิ่งอันนี้งั้นกดให้หนิงอีกห้าชุดนะเท่ากับหนิงจะได้ไปสิบชุดสิบห่อถูกป่ะเพราะหนึ่งแถมหนึ่งถูกป่ะ
ใช่
ห้าชุดก็คือสิบห่อเออเธอไปขอแบรนด์เขาให้ฉันดีกว่าฉันไม่กดละ
แต่ถ้าใครเป็นสาววัยรุ่น
อ่ะสาววัยรุ่น
อยากให้แบบว่าผู้ชายดูรักเราเอ็นดูเราเธอตั้งใจซักผ้าเลยกดคู่นี้ไป
อ่า เออ
เฮ้ยเฮ้ยซักผ้าเสร็จแล้วปรับรุ่งต่อเหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะปะ
ไม่ไปไปอย่างนี้นะไอไอไฟลายตัว three in one เนี่ย target อ่ะก็จะเป็นแบบว่าพวก มนุษย์แบบทำงานยุ่งๆอ่ะ
ออฟฟิศ
ออฟฟิศอ่ะแต่ถ้าพวกแบบว่าเด็ก
อืม
gen แบบว่าเด็กๆหน่อยเขาจะชอบกลิ่นของวงบัส
อ่า
อ่าก็แล้วแต่แล้วแต่เราเอามาให้ทั้งสองอย่างแล้วแต่ใครอยากกดอะไรกดแต่ราคาคือดีมาก
นี่บอก
หนึ่งแถมหนึ่งทั้งคู่แต่ถ้าถามว่าความคุ้มกว่าถ้าเอาความฉลาดแล้วความคุ้มกว่าในการใช้เงิน
อืม ใช่ เอาอันนี้
อันนี้คุ้มกว่า
ถึงร้อยสิบจ้ะ
ตกถุงละร้อยสิบเท่ากับหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะมันสองร้อยกว่าบาทถูกป่ะก็ตกถุงละร้อยสิบแล้วคิดดูดิพันสองร้อยมิลลิลิตร
สองอ่ะอืม
ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาคงใกล้จะเจ๊งอ่ะเพราะว่าเราเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปถืออ่ะเข้าใจป่ะส่งถึงบ้านเลย
เออ ใช่
แต่หยกทองขายทีเป็นล้านแต่ฉันไม่ต้องขายเป็นล้านฉันเอามาทีละสามสิบสี่สิบให้แฟนคลับนี้นิดหน่อยก็ได้แล้วไงหยกทองทำไม่ได้จ้ะ
เออ เออ
หยกทองก็หยกทองจ้ะโอเคป่ะเออเออหยกทองก็หยกทองจ้ะโอเค
อ๋อ
เอาไม่เป็นไรใครใครมีความสุขในการพูดถึงหนิงก็แล้วเราทุกคน
และ
happy หนิงถือว่าเป็นพลังบวกหยกทองเขาหยกทองหนิงจะเป็นวัยทองแต่เป็นวัยทองที่น่ารักไง
สวยจบ
สวยจบให้อายุประดับบารมีไว้พูดอีกทีว่าวัยทองใครจะเชื่อหน้าตาแบบนี้วัยทองไม่มีทาง
เขากินโกวาล่าค่ะ
เพราะกินโกวอร่าค่ะ
อ่า
เอออ่ะมีโกวอร่าค่ะกินโกวอร่าไปทุกวันนะคะเออ
เปิดให้กันนะคะ
อ่าเดี๋ยวเปิดให้เปิดหรือยัง
เปิดหรือยัง
เอาไฟไลน์ก่อนไฟไลน์
เอาไฟไลน์ก่อนไฟไลน์ก่อน
เหลือกี่บ้านคะ
ขายดีมากขายดีมาก
ไฟไลน์ไฟไลน์เหลือกี่บ้านเจ็ดบ้าน
เหลือเจ็ดบ้านจ้ะ
เจ็ดบ้านหมดแล้วหมดเลยย่าจ๋า
เจ็ดบ้านเออกดแล้วกดเลยนะคะปณิตายังซื้อเองอ่ะคิดดูแล้วกันว่ายังไงอ่ะเออ
จริง
ใช่แล้วแม่บ้านก็บอกว่าดีมากหลังๆคุณหญิงคะคุณหญิงคะไม่เอาแล้วนะครับเปาอ่ะไม่เอาแล้ว
คุณหนิงค่ะคุณหนิงค่ะ เออ
แม่แม่บ้านงกไงเวลาให้ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนางจะซื้อเป็นพวกที่เป็นแฟบอะสมัยก่อนนึกออกมาที่เป็นผงๆอะ
เออเออเออ ผง
แล้วนางก็บอกไม่เอาแล้วนะคะ
อืม
ไม่หอมเลยแล้วทำไมพักนี้มันหมดเร็ววะอ้อแหววเอาไปแช่
เออ
ผ้าขนหนูผ้าผ้าผ้าเขาเรียกผ้าผ้าแบบอาบอาบผ้าผ้าถูพื้นน่ะ
อ่าอ่า เออ
แกเอาไฟลายฉันไปแช่น้ำยาถูพื้นเหรอ
อ่ะบ้านหอมไง
ไม่เขาบอกว่าหนึ่งบ้านหอมสองไอตัวขจัดคราบเขาอ่ะอันเนี้ยขจัดคราบสะอาดล้ำลึกมากเออนั่นแหละอ่ะจัดไป
อืม อ่ะเลิศ
เชียร์เชียร์เชียร์อันนี้
นะคะ เชียร์นี้
เชียร์นี้แต่ถ้าใคร love บัตเป็นพิเศษก็เอานี้ไปแต่หนิงบอกว่าความคุ้มค่าเชียร์อันนี้เชียร์นี้รีบซื้อเลยอันนี้ตะกี้หนิงก็กดเชียร์นี้กดเลย
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดหมดละเลยเลยบ้าน
ยังไง หมดแล้วหมดยัง
สองบ้านค่ะ
เหลือสองบ้านสุดท้ายอ่ะรีบกดค่ะไม่งั้นหนิงเอาออกแล้วนะหยกทองสะดุ้งที่ปารีส เอ่อ
อ่าอย่าบอกอย่าว่าไปเพราะว่าของที่หยกทองขายที่ปารีสวันนี้เราก็มีมาขายเหมือนกันจ้า
หยกทองสะดุ้งที่ปารีส อ่า อะไรจะไวทองคะหน้าเด็กมากถูกต้องค่ะ
และราคาดีกว่าด้วย
หูเหรอฉันฉันขิงหยกทองได้เหรอ
อะไรอ่ะ ขิงได้หรือขิงได้
เหรอหยกทองขายอะไรอยู่ที่ปารีส
หยกทองขาย L'Oreal Paris
ขายรอยัลเหรอเออเดี๋ยวเราก็มี
เขาอยู่กับ Kylie Jenner
เธอ
อ๋อ
ไม่ เบล เบลเบลติดต่อ TikTok หน่อยได้ป่ะว่าหนิงปณิตาอยากขายตัว L'Oreal ที่หยกทองขาย ไม่ใช่หยกทองทำได้คนเดียวไม่ได้จ้ะ
หยกทองขายไปสามชั่วโมงสามพันห้า
เออเรา
ตัวใหม่
เขาขายสามชั่วโมงสามล้านห้าเราขายสามนาทีสามบาท
แรงมาก
เล่นตัวเองเจ็บเจ็บน้อยสุด
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดถูกต้องมีอะไรอีก
นี่คืออะไรคะ
ถ้าคิดว่าสิ่งเมื่อกี้คุ้มแล้ว
อ่ะ
เรามี
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
Smart
อ่าอ่ะ
มาร์ท
รู้จัก Smart ไหม Smart
ตัวนี้ก็ work ไปอันนี้ราคาเท่าไหร่
นี่คืออะไรคะ
อันนี้เนาะ
อันเนี้ยเขาจะเน้นพวกเรื่องคราบ
ใช่
ซักผ้าเหรอ
คราบอะ
ออกผ้าขาว
คราบคราบหนักหนัก
คราบหนักๆอะพวกจะมีคราบไหม
เนี่ยพวกคราบแบบฟอนเดชั่น
คราบอะคราบอะเธอเข้าใจคำว่ารู้จักคำว่าคราบไหมเด็กๆคราบอะคราบแบบคราบกาแฟ คราบแบบปกคอเสื้อสมมติใส่เสื้อใส่เสื้อแล้วตรงปกคอเสื้อจะสกปรกอะ
อ่า
แล้วพวกผู้หญิงนะฉันนะฉันจะบอกให้นะฉันเป็นโรคจิตฉันชอบฉันชอบดูชุดชั้นในผู้หญิง
เออ เหรอทำไมอ่ะ
หรือว่า
คราบเหลืองนี่หรอ
ไม่ฉันเป็นโรคจิตเวลาฉันไปตามกองถ่ายอะแล้วเวลาพวกนักแสดงหรือพิธีกรด้วยกันเขาเปลี่ยนชุดอะฉันชอบแบบว่าแอบไปมองอะ
อืม
แล้วแล้วแล้วเสื้อในอะเคยเห็นปะเสื้อในอะเคยเห็นเธอเคยใส่เสื้อในไหมทุกคนเข้าใจคำว่าเสื้อในปะสายเสื้อในอะสายเสื้อในแล้วเวลาซักไม่สะอาดอะตรงสายอะมันจะเป็นคราบคราบอะเข้าใจอะคราบเหงื่อคราบอะไรอย่างเงี้ย
คุณเส้นไหนหรอ
ใจปะ ไม่คราบแบบพวกเธอคำว่าคราบนี่แหละอันเนี้ย
เข้าใจ
work
อันเนี้ยถุงหนึ่งนะครับผมเป็นถุงเติม
อืม
อ่ะอันนี้แต่แต่แต่เรามีแต่ถุงเติมให้นะตัวนี้เราไม่ไม่ได้เราไม่มีขวดให้นะเราแต่ถุงเติมนะเออ
อืม
ห้าร้อยห้าสิบมล
ถุงเติมแบบ อ่ะห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เอาไปเลยสิบสองถุง
สิบสองถุง
โหลหนึ่ง
หนึ่งโหลราคา
หนึ่งโหล ราคาเต็มเก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าร้อยห้าสิบไม่ขายค่ะ
ค่ะไม่ขาย
แปดร้อยใส่ไหม
ไม่ขายแปดร้อยขายได้ไงแพงไป
แพงไป
เจ็ดร้อยเอาปะ
เจ็ดร้อยก็ไม่เอา
แพง
เท่าไหร่
เอาไปหกร้อยห้าสิบสองบาท
หกร้อยห้าสิบสองสิบ
แรงม
สิบ
สอง
าก
สองถุงทุกคน
ถุง สิบสองถุง
โหลหนึ่งนะ
สิบสองถุงนะอันนี้
ตกถุงละห้าสิบสี่บาท
อืม
ราคาคุ้มมากคุณแม่
เนี่ย คุ้มกับคุ้ม
อ่ะคุ้มกับคุ้มเนี่ยอ่ะ
เปิดให้สี่ที
เปิดให้สี่นาทีเท่านั้น
สาม
สองหนึ่งลุยค่ะ
หนึ่งไปซิ
อันนี้บอกเลยนะผู้ปกครองทั้งหลาย ถุงเท้าลูก ถุงเท้านักเรียนแช่ถุงเท้านักเรียน
อ๋อ
work แจ่มมากแช่พวกเสื้อผ้าสีขาวกาแฟหก work มาก
อืม
แช่ไอ้พวกรอยคราบเหงื่อคราบขี้ไคลอ่ะแล้วเวลาเปิดเสร็จแล้วเอาทาถูๆอ่ะนึกออกปะ
เออ อ่า
แล้วทิ้งเอาไว้แค่นั้นขจัดออกหมดอันนี้คือของที่หนิงใช้เองอยู่แล้วในบ้านหรือแม้กระทั่งพวกผ้าเช็ดเท้าผ้าพรมอะไรที่มันสกปรกหนักๆใช้ตัวนี้เลย
ออกหมดเลย อืม เออ
แล้วอันนี้คือคุ้มมากโหลหนึ่งนะให้ไปโหลหนึ่งวันนี้ราคาหกร้อย
หกร้อยห้าสิบสองบาท
ห้าสิบสองบาทมีคูปองถูกกว่าหกร้อยห้าสิบสองอีกกดเลย
Now
มีแค่แปดสิบบาทนะครับ
มีอันนี้มีให้แปดสิบบ้านนะไม่มีเติมนะหมดแล้วหมดเลยนะตัวนี้แปดสิบบ้าน
ไม่มีเติมนะอันนี้จริง
แปดสิบบ้านหนึ่งโหลอุ้ย
หมดแล้วหมดเลย หนึ่งโหล
ห้าเจ็ดหกเองอ่ะ
เหลือเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ห้าเจ็ดหกอ่ะ
มีคนได้ห้าเจ็ดหกนะราคาที่หนิงบอกคือราคาที่ยังไม่ได้เก็บคูปองนะ
อุ้ยราคาดีจัง
ขี้โกง
เก็บคูปองด้วยนะเก็บคูปองแล้วใครได้ราคาเท่าไหร่เขียนเข้ามาด้วย
อุ้ยราคาดีจังเลยอ่ะ
ไหนได้เท่าไหร่พิมพ์มา
ใครได้ราคาเท่าไหร่พิมพ์มา
อืม
โรคจิตด้วยใครด่าฉันวะเฮ้ยใครด่าฉันบล็อกเลยบล็อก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 มันด่าว่าโรคจิตมันด่าใครวะ
ไม่โอ้โหรถจิตแม่ตอนนี้แม่แม่มองดารา
โลจิตแม่
อ๋อหนิงโรคจิตเหรอไม่ใช่เป็นโรคจิตหนิงไม่ได้โรคจิตแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เขาเป็น professionalism ดูความเป๊ะเขาจะ
เออ
feel ป้า
เข้าใจป่ะ
ใช้ความเป๊ะอืมอืมอะไรอย่างเงี้ย
เธอแล้วเธอเชื่อป่ะฉันก็ไม่อยากจะเมานะฉันก็ไปทริปกับว่ากับดาราท่านหนึ่ง
เออ
สวยด้วยนะ
เออ
หุ่นดีมากนะ
ปักปักเป็นเนาะ
ไม่ใช่ปากเหม็นเธอ ชุดชั้นในเขาอะ
เออ
เขาเลอะแบบว่า period ผู้หญิงอะแล้วแล้วแล้วมันเป็นคราบอยู่ตรงหลังอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะมันเป็นคราบอยู่ตรงแถวแถวเนี้ย
อ๋อเหรอ แรงมากแม่
แล้วฉันนอนห้องเดียวกับเขาอะ
แรง
แล้วเขาก็เดินถอดเสื้อผ้าใช่ป่ะฉันก็มองโอ้โห ทำไมเขาไม่ซักให้สะอาดวะถ้าเป็นฉันอะฉันจะทิ้งเลยอะเธอรู้เปล่าว่าคนนั้นคือใคร
เขาไม่เห็นเปล่า ใครอ่ะ
หุ่นดีมาก
หนูรู้จักเหรอ
เธอรู้จักเธอมองตาฉันแล้วเธอคิดว่าใครเธอรู้หรือเปล่า เธอคิดแล้วเธอรู้เปล่าว่าใคร
จริงเหรอ
เออแล้วก็เสื้อชั้นในอ่ะเธอเข้าใจป่ะสายเสื้อเสื้อชั้นในอ่ะมันเป็นคราบอ่ะ ฉันไม่ชอบฉันต้องต้องซักให้สะอาดของข้างในต้องซักให้สะอาด
เดี๋ยวแม่กระตุกส่งแชทรันละ
เออต้องซักให้สะอาด อันเนี้ยบอกเลยขจัดคราบทุกอย่างอย่างได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นคราบกาแฟคราบซอสคราบเหงื่อคราบขี้ไคลคราบที่สกปรกแต่ตัวนี้บอกเลยจะให้ไปเอาไปโหลหนึ่งนะโหลหนึ่งหกร้อยกว่าบาทแต่ตะกี้มีคนกดได้ห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยสิบห้าบาท
ห้าร้อยกว่าบาทอ่ะเอ้ยทุกคนค่ะมีคนกดแล้วยังไม่ชำระเงินยังทำการชำระไม่เสร็จ
ชำระเงินด้วยนะคะ
ขออนุญาตชำระให้เสร็จนะเพราะไม่วนนะคะแล้วตะกร้าพวกนี้เป็นตะกร้าที่ขอมากรณีพิเศษในกรณีที่ว่าคุณปณิตาใช้เองแล้วก็
ใช่
เอ่อแบรนด์ให้มาเฉพาะเฉพาะแค่นี้จริงๆนะไม่ไม่วนนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ใช่ หมดแล้วหมดเลย นี่พูดหนูหนูหนูไม่แปลกใจหรอก
แปลกใจไหม
ไม่แปลกใจหรอก
ทำไมอ่ะเธอก็เธอเธอเธอว่าเธอเคยเห็นหรอ
อืม
ยังไงไหนเธอเมาสิเธออย่าหลุดชื่อนะ จรรยาบรรณเราต้องมีนะ
คือตอนแรกอะก็ไม่คิดว่า เออข้างหลังจะขนาดนี้
เออ
แต่พอไปแล้วก็แบบ
ไม่สะอาดอ่ะ บ้านรกด้วยอ่ะสกปรกไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
หมดครับ
ฮะฉันยังเมาไม่จบเลยสิงโต
หมดหรอ หมดแล้วหรอ
หมดแล้วเหรอ
ก็บอกว่าลำไย
เอ้าลำไยหมดแล้วเหรอ ลำไยไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบโก๊ะโก๊ะห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่บ้าไหมไข่กันไก่ติ่มตีติ่มเป้งเป้งติ่มโตสวยอย่างโตใสเป้ง
สองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไกรเออ เป้งติดเป้ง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 ตายตัวเลขเออจบ
อ่า
อ่า
เออ
อ่า น่า
เฮ้ยไม่ใช่ไปทริปล่าสุดก็พี่ย่านค่ะ ธัญญาสะอาดมาก หอมละมุนทุกตัว
เฮ้ย
ใช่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 
สะอาดมาก แล้วปณิตาไม่มีทางเมาส์ธัญญานะสิ่งที่ปณิตาจะเมาส์ธัญญามีแต่เรื่องดีๆ
เอ้ย
และตอนนี้ก็มีแต่เรื่องดี
เรื่องดีๆค่ะนี่เซวาค่ะเออค่ะน่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
น่าเรื่องดีๆวันนี้ค่ะเซวาโอ๊ย โอ๊ย มาได้ยังไงคะ
เฮ้ยอันนี้มาเหรอ
มาได้ยังไง
อันนี้มีเหรอ
มีดิมีนะ
มีเหรอ
มาได้ยังไงคะ
ไม่แต่เขา ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้ของในสต็อกหมดแล้วไม่ใช่หรอ รอบที่แล้วเราก็ไม่ได้ไลฟ์หมดไม่ใช่หรอคะในสต็อกอะ ฮะ
เอาแรงมาก
มีค่ะ
เยเบลนี่คือ
เยเบล
เขาเรียกว่าขาดขาดแล้ว
ๆใช่
เมื่อวานเขาขอแล้วก็
เยเบล
นี่ล่ะส่งดำแบบซองกลับมาแล้วคุณแม่
ไม่ได้
ยิ้มไม่ออกเลยดิยิ้มไม่ออกเลยดิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนิงโอเคหนิงโอเคช่วงนี้หนิงอารมณ์ดีหนิงโอเค เพราะว่าหนิงกินโกลวอล่าค่ะโกลวอล่านะคะทุกคนค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะให้รู้จักโกลวอล่าไว้นะหนิงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย
แป๊บนึงหมดแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันหมด
แต่
บอกแล้วว่า
แต
ฉันเป็น่เจ้าของแบรนด์ฉันรู้นี่ว่าสต็อกอะไรมันหมดอะไรมันไม่หมด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
ไปจัวเพิ่มได้
จัวอะไร
นี่
เฮ้ย
จากที่นั้นไม่เหลือแล้วเนี่ยไปจัวเพิ่มได้เพราะว่า
ไม่ใช่วันนั้นพันเซตนะรู้ไหมว่าวันนั้นหมดไปพันสองร้อยเซตแต่ตัวเนี่ย เธอรู้บอกว่าเขานั่งแพ็คกันอะ ข้ามวันข้ามคืนอะ
ปัญหาเขาใช่ปัญหาเรา
เขาแพ็คกันได้ไงก่อน
เออ
เอ้าเซวาสักอย่างทำได้ทุกอย่างแต่เขาแพ็คข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
ถูกปะ ประเด็นคือ
ไอคนแพ็คกับเมียเลิกไปเลยนะ ไอคนแพ็คเนี่ยถูกเมียเลิกเลยนะทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะเพราะอะไรรู้ป่ะเข้าใจว่าคุณสามีอ่ะ
มีชู้เงี้ยหรอ
เออแล้วมันไม่รับโทรศัพท์มันก็ทำงานไม่รับโทรศัพท์ไง
เขาแพ็คเซวาอยู่
เออ ทำไม
วันนั้นเก้าเก้าอ่ะ
ทำไมแกอย่ามาบอกว่าวันนี้แกจะมาต่ำกว่าเก้าสิบเก้าไม่ได้นะ
อะ
ไม่เล่นนะสิง
อะ
ปิดไลฟ์เลย
ยังไง
อะไรจ้ายังไงอะไรจ้าอะไรจ้า
ยังไง
บอกก่อนราคาเต็มก็คือหกเก้าศูนย์
อันนี้นะ
ใช่และไลฟ์
แหมทำเป็นแอป
เดี๋ยวนะอันนี้สิบห้ามิลลิลิตร
อีคุณเปีย
หกเก้าศูนย์หรอ
อีคุณเปียอีคุณเปียทำเป็นแอปจำไม่ได้สิบห้ามิลลิลิตร
ก่อนหน้านี้
อ่ะมันหกเก้าศูนย์ถ้าไอตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อเหรอ ตัวไม้ตัวใหญ่มันแปดร้อยเก้าสิบ
อ่ะแปดร้อยเก้าสิบ
อืมไม่มันอยู่ในสายเลือดอยู่ในสายเลือด
เออ รอบก่อนก็คือขาย
ทำไมสิงโต สิงโตวันนี้ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าวันนี้บัตรเครดิตอ่ะถูกแฮ็กไปเนี่ย
หนึ่งสองเก้า
กรรมมันตามสนองแล้วเนี่ย
ของอะไรของอะไร
บัญชีม้า
บัญชีม้าไงกรรมมันตามสนองแล้วเนี่ยยังไง
นี่ลง ลงกสิกร
วันนี้ทำไม
ซี บี
กสิกรอายัดบัญชีหนูเขาบอกว่ามีคนมามีคนมามีคนมามาถอนเงินบัญชีออกไป
มือไทย
ไม่ใช่แปลว่าบัญชีแกถูกมันอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยนะพวกบัญชีม้าเขาจะฉลาดตรงที่ว่าสมมติว่าเขาอะเปิดเขาไปเอาเงินคนอื่นมาเสร็จเขาก็จะเอาเงินเนี่ยมาซื้อของหรือมาโอนเข้าพวกอย่างเงี้ยบัญชีเรื่อยเปื่อยแล้วถ้ามันไปพ่วงกับบัญชีเนี่ยคนทั่วไปนี่ซวยโดนปิดบัญชีเลยทันทีนะ
เออ อ๋อ
ซึ่งมันไม่เคยได้ได้อ่านตามข่าวสารวงการแบบว่าวงการสังคมวงการที่เขาอะไรอย่างนี้ไหมหรืออ่านแต่ข่าวเมาส์มอยวงการบันเทิงอย่างเดียว
ตาม อ่านไม่แต่กรณีหนู
แต่ว่าไม่ต้องตกใจถ้าใครโดนแบบนี้แล้วเรามั่นใจว่าเราอ่ะ
ไม่ทำ
บัญชีเราไม่ได้ทำเราไปแจ้งเขาได้เพราะเดี๋ยวนี้พวกบัญชีม้ามันจะมีอย่างนี้เขาไปเอาเงินจากคนอื่นมาแล้วเขาก็กระจายมาซื้อของมาโอนเงินให้พวกเราอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
สมมุติว่าเราอ่ะเราเราแกรับดูดวงใช่ไหม
อืม
เขามาเขามาหลอกดูดวงกับแกเสร็จใช่ไหมเขาก็เอาเงินมาโอนใส่แกใช่ไหมแต่เป็นเงินที่เขาได้มาจากม้าแล้วเอามากระจายต่ออีกทีนึงไงเขาจะปิดทั้งพวงแบบนี้เลยเหมือนตัดพวงพวงให้เป็ดกินเลยอ่ะเข้าใจป่ะ
เออ อ่า อ๋อ อ๋อ
เข้าใจป่ะตัดพวงไปเลยใช้งานใช้การไม่ได้เลยอ่ะเออ
คนลุก อ่ะเรามา
ยังไงคะ
ตัวนี้
หกร้อยเก้าสิบ
ทำไม
เหลือปกติร้อยยี่สิบเก้าใช่ป่ะ
ไม่ขายนะ
เออรอบที่แล้วขายไปพันเซตอ่ะคือเก้าเก้า
เออ เออ
วันนี้เล่นกลับมากันที่เก้าเก้าครับ
กลับที่เก้าเก้า
ที่เก้าเก้า
แค่นี้หรอ
และเพียงคุณเป็นร้อยคนแรก
ร้อยคนแรกอ่า
ออเดอร์ในช่วง payday
เอาอย่างนี้ค่ะ วันนั้นเก้าเก้ามันเป็นมันเบาไป มันเบาไปที่รักแต่ว่าวันนี้พี่เปียให้อย่างนี้ค่ะ เก้าสิบเก้าบาทร้อยคนแรกจะได้รับโสมแดงแบบซองอย่างนี้สามซองค่ะเท่ากับว่าคุณได้สี่ชิ้นในราคา เก้าสิบเก้าบาท
ร้อยคนแรกนะร้อยคนแรกนะ
ร้อยคนเท่านั้นนะคะขอร้อยคนเท่านั้นนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราเอามาได้แค่นี้เพราะว่าคลังไม่เหลือแล้วนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราทำได้เพราะว่าเราแบบว่าเราเราเราไปแบบ จูจูมานึกออกไหม
เคยเคยเรียนการตลาดนะว่าการทำแบบนี้เรื่อยๆกลไกราคามันจะเสีย
อืม ไม่เสีย
พอกลไกราคามันเสียเนี่ยกลายเป็นว่าสินค้าต้องขายราคาถูกอย่างเดียว
ไม่เสียมันซ่อมได้
ซ่อมได้ยังไง
เอ้ามีไขควงไง น็อตไงอ่ะไม่รู้จักยกเครื่องอีกแล้วโอ้โธ่คนเราที่รักจ๋าหนึ่งร้อยบ้านไปค่ะสี่ชิ้นเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ป้าย
ใครหน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะฮะใช้ส่งดำได้เลย นี่ฉันเพิ่งไปเลหน้ามานะฮะ วันนั้นมาไงแอบจูที่บ้านเขาเป็นสองสองลังเลยเนี่ยนี่ เงียบเลยเห็นไหมเงียบเงียบเห็นไหมเงียบไม่หรอกที่รักร้อยบ้านนะฮะโสมดำตัวนี้เป็นสูตรใหม่เป็นพลัสโซมนะฮะซึ่งบอกเลยว่าสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ล้ำลึกกว่าปกติและตัวนี้มี
<laughs> ไม่มีคนซื้อชอบใจเขาซื้อไปแล้วมันยังไม่ขึ้น
มันกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่
มันยังมันไม่ขึ้นเห็นไหมแค่ขายไปสิเอาสิ
พี่เป็นขออะไรบ้าง อย่าให้ไปต้องหน้าแตก เฮ้ยเขาขับเขาพี่ไปแล้ว ร้อยบ้าน ที่รักร้อยบ้านค่ะมา
เออมันเก้าเก้าบาทคนละเก้าสิบฮัลโหล
มาค่ะ
ขำแบบนางร้ายอ่ะ
มาค่ะ
เธอจะขายเก้าสิบเก้าบาทเธอจะทำร้ายเขาคนเขารักฉันเขาก็ไม่ซื้อหรอกเขาก็ไม่ทำร้ายฉันแบบนี้
จ๋าอันนี้คือคุ้มค่ามากลงแดงลงแดงก่อนแล้วค่อยลงดำแดงก่อนแล้วก็ดำ
เออ ลงแดงตายทรงแดงตายเลยเนี่ยตอนนี้ลงแดงเลยเนี่ย
ลงแดงก่อนแล้วก็ดำนะคะมาที่รักจ๋าไปหรือยังเอาไปแล้วเฮไปแล้วแล้วไงไปแล้วค่ะเจ็ดบ้านแล้วค่ะ
เออ เออ โถขายโปรโมชั่นอย่างนี้จะไปเจ็ดบ้าน โถ
อยากให้พี่ต้องเสียชื่อ
โถ เดี๋ยวขอเปิดพัดลมก่อนเริ่มร้อนละอืมฮอตว่ะ
รักเร็ว ที่รักเก้าสิบเก้าบาทให้สี่ชิ้นที่รักจ๋า มาค่ะ พี่ไปขอร้อยบ้านเท่านั้นขอร้อยบ้านเท่านั้น
ต้องแกะที่ไหน
ขอร้อยบ้านเท่านั้น ฉันบอกไปนะวันนี้ฉันปล้นบ้านให้หมด
มาเลยที่สองบ้านครับ
ที่สองบ้านแล้วค่ะมาเร็วเร็วมา มา ยักษ์จ๋าโสมดำตัวนี้นะบอกเลยว่าใครที่หน้ามีสิวผิวแพ้ง่ายหรือว่าหน้ารอยสิวหมองคล้ำใช้โสมดำได้เลยตัวนี้นะคะมีลูมิทิเลตที่เป็นจุลินทรีย์ดีไปกินเม็ดสีโดยตรงและเม็ดประพัดโสมด้วยนะคะเป็นวิซีที่ประจุบวกประจุลบนะคะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ล้ำลึกมากตัวนี้นี่
อืม
แอมพูเป็นโมเลกุลที่เล็กกว่าเซรั่มและครีมมันซึมเข้าสู่ผิวได้ไวมาก
อื ม
นี่ โสมนะคะปลูกหกปีอบเก้าครั้งนะและปลูกอบปิดนะคะบอกไว้เลยว่าปังมากตัวนี้ หน้าเลเซอร์มานะขอพักหน้าหนึ่งวันลงได้เลยนี่หน้าดีมาก
ยี่แปดบ้านจ้ะ
เออ เออ
ที่แบบบ้านแล้วค่ะ
สามสิบสองบ้านจ้ะ
เออเออ
เร็วๆ สามสองบ้านที่รักอย่าให้พี่ต้องเสียชื่อ
แล้วเธอเป็นใครเขาจะต้องมารักษาชื่อเสียงเธอฮะ
สามเจ็ดบ้านจ้ะ
สามแม่
เอ
ขอบคุณที่รักเปียนะคะขอบคุณ
อ
หนึ่ง
มากค่ะ
เออ
หนึ่งร้อยบ้านใช่ไหม
ฮะ
หนึ่งร้อยบ้านร้อย
มีแค่ร้อย
ให้หนึ่งร้อยบ้านไม่เอามาลดแล้วนะแบบเนี้ยเปียเอ้ยเล่นสนุกเออ
บ้านเท่านั้น ร้อยบ้านเท่านั้น
สี่สิบบ้านครับ
สี่สิบบ้านแล้วค่ะหมี
ไม่เราเราคน
กี่บ้านแล้วเร็วๆไปไป ยังไงยังไง
ไหนมันดูตรงไหนวะ
การการพูดสำเนียงนี้มันอาจจะ cheer up ไม่ได้หรือเปล่าพี่เปีย
เออการพูดสำเนียงอย่างเงี้ยมัน cheer up ไม่ได้หรือเปล่าเอางี้กว่าเปียเรามาแข่งกันนะ
น้องขาติดแค่เพราะแรงเลยไงค่ะวานออก
เดี๋ยวเนี่ยแกขายแกขายไปกี่นาทีเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อให้คนละสองนาทีแล้วดูว่าใครจะขายโยกัน อย่างนี้นะ คนหนึ่งสองนาทีอยู่กี่บ้าน
ทุกคนอย่าเพิ่งซื้อเปียนะ
พี่เปียขายสองนาที
อ่ะ
แข่งกันไปเลย
เออใครชนะได้หรือใครแพ้โดน
อ้าว
มา
แรงอ่ะก็คุณกดฉันไปแล้วอ่ะ
ไม่
นี่ไงนี่นับแบบพี่เปียไง
อ้าวเริ่มเริ่มใหม่เลย เดี๋ยวนะทุกคน สองนาที แกขายก่อนเลย
อ่ะ
พร้อมไหม
สองนาทีเดี๋ยวดูซิว่ากี่บ้านดูก่อนนะตอนนี้กี่บ้านนะ
อันนี้สี่นี้สี่ตอนนี้
แล้วไงแล้วคนแพ้ได้อะไรคนคนแพ้ต้องทำอะไร
ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ใครซื้อพี่เปียหลังบ้านมาเดี๋ยวเปิดไพ่ให้ อ่ะใครซื้อชั้นแคปหน้าจอชำระเงินแล้วส่งหลังบ้านมาเดี๋ยวเปิดให้เปิดไพ่ให้
เอามึงทำนี้ก็แล้วกูเดาอะไรสู้ล่ะ
ก็นี่ไงการตลาดไงซ่อมแซมได้ไขควงมี
เอาดีกว่าไพ่กูก็เปิดเป็น
เอา
อ่า
ดูสิจะดูไพ่เปียหรือดูไพ่กันเอง
เอาไหมล่ะ
ใครเริ่มก่อน
หนูเริ่มแล้วให้เขาเริ่มต่อเลย
อ่าโอเค
เอาเริ่มยังอ่ะได้ได้เท่าไหร่แล้วนับยังไง
พี่เปียไปสี่สิบเก้า สามนาทีนะของพี่เปียเมื่อกี้
สามนาทีสี่สิบเก้าบ้าน
ใช่
เอาแล้วยังไงอ่ะ
ก็ของพี่
แล้วเราอะไรมาสู้ล่ะมันมันเล่นเปิดไพ่อ่ะ
สู้ได้ สู้ได้
ทุกคนทุกคนเซวาแอมพูโสมดำเป็นลูกรักหนิง ใครเป็นฝ้าใช้ได้ใครไม่อยากเป็นฝ้าไม่อยากให้ฝ้าขึ้นหน้าก็ต้องใช้
อืม
หนึ่งขวดวันนี้เก้าสิบเก้าบาทบาทใจแถมเซวาโสมแดงอีกสาม
สามสอง
ซึ่งโสมแดงบอกเลยนะทุกคนว่าไม่เคยเอามาแถมใครเลยแล้วโสมแดงนะเป็น First Care ตัวแรกที่ต้องใช้ต่อให้คุณใช้ยี่ห้ออะไรก็ตามถ้าไม่ใช้โสมแดงหน้าไม่มีทางดีขึ้นแน่นอนเพราะ
เออ
ร้อยออเดอร์แรก
เสริมแดงนะเป็นตัวเปิดผิวเพื่อจะดึงให้ทุกตัวเนี่ยมันซึมลงไปสู่ผิวชั้นลึกได้ ดังนั้นแค่นี้คือเก้าสิบเก้าบาทช่วยกดหน่อยไม่อยากแพ้เปีย
ร้อยออเดอร์แรกนะครับผม
นี่สำหรับร้อยออเดอร์แรกเท่านั้นนะแล้วของหนิงได้กี่นาทีแล้วอะ
สามนาทีครับผมจะเริ่มสามสองหนึ่ง
สามนาทีแล้วของหนิงได้ แล้วแล้วของหนิงไปกี่บ้านแล้วอะ
ไปไม่เพิ่งเริ่มเนี่ย
เอาเพิ่งเริ่มเหรอเอาสิ
เริ่มอ่ะดูสิ
มาสิกดสิ
มาแล้วมาดูเอาเลยมาเลย
ไหนอะทำไมไม่มีใครกดเลยล่ะ
กำลังจ่ายตังค์อยู่ยี่สิบคน
ยังไง
ฮะ
กำลังจ่ายตังค์อยู่ยี่สิบคน
กำลังจ่ายตังค์อยู่ยี่สิบคน <laughs> ทุกคน
ร้อย
ซื้อเถอะเพราะอะไรรู้ป่ะโสมของเซวาเนี่ยนะไม่ใช่ไก่กาแล้วการที่เอามาราคาเนี่ยคือราคา payday จริงๆแล้วมันเป็นราคาที่เฉพาะไลฟ์ช่องเรื่องของหนิงไปซื้อกับเซวาเองออฟฟิศเซวาเองหรือจะไปบิวเทียมจะไปวัดสันจะไปที่สาขาไหนราคาก็ไม่ใช่แบบนี้ไม่มีแน่นอนเป็นเฉพาะที่หนิงลงไลฟ์เท่านั้นและนี่คือเอกสิทธิ์จากเซวานะแล้วไม่ใช่ของแบบว่าผลิตในประเทศไทยนะเป็นของที่ผลิตจากโรงงานที่อันดับ top ที่สุดของเกาหลีดังนั้นอันนี้เนี่ยมันมีมายาวนานเป็นแปดปีแล้วไม่ใช่ของไก่กาอาราเล่ที่จะมาราคานี้ดังนั้นช่วยหนิงกดเพราะหนิงไม่ต้องการแพ้เปียหนึ่งขวดอันนี้สิบห้ามิลลิลิตร ไปดูที่วัดสันยังสามร้อยกว่าบาทขวดเดียวยังสามร้อยกว่าบาทนะแต่วันนี้คือเก้าสิบเก้าได้เซวาโสมแดงไปด้วยแล้วโสมแดงปกติไม่เคยเอามาแถมคู่กับโสมดำแบบนี้โสมแดงให้เป็น First Care ตัวแรกสำหรับในการใช้ก่อนนะลงโสมแดงก่อนแต่เวลาลงโสมแดงเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตบดังนั้นน้ำตบเนี่ยพอบีบเข้า เปิดสิเปิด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 บีบใส่ในมือแล้ว warm warm นะแล้วตบก่อนนะตบเพื่อกระตุ้นผิวก่อน
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ตบเพื่อกระตุ้นผิวก่อน
มาช่วยขายได้ยังไงอ่ะ
อ่าได้กี่บาทชนะป่ะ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 นี่โสมแดงบีบอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ อ่าอะไรนะอุ๊ย
กดเข้าสามแปดแต่ไม่จ่ายเบี้ย
กดจ่ายตังค์ด้วยดิกดเข้าตะกร้าแล้วจ่ายตังค์ด้วยนี่พอบีบอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออ
แล้ว warm ให้มันอุ่นๆก่อนที่มือพอ
เออ
warm ให้มันอุ่นๆที่มือแล้วก็ตบ
ลงหน้า
ตบตบหน้าตบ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 หน้าตบคอตบตบแต่นี่หญิงแต่งหน้าอยู่ตบตบตบที่คอให้ก่อนอ่ะตบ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 จนมันซึมเป็นการเปิดผิวแล้วคราวนี้นะพอเราใส่วิตามินตัวไหนเข้าไปใส่สารอาหารตัวไหนนะมันจะซึมลงผิวลึกมากบอกเลยว่านี่คุ้มมากเก้าสิบเก้าบาทขายเก่งปะล่ะเออเลิศตบมือให้หน่อยขอหัวใจหน่อยเออเก่งมากเฮ้ยไงกดเข้าตะกร้าแล้วไม่กดจ่ายตังค์คืออะไรอ่ะ
เออ เลิศ
กี่กี่บ้านนะ
ว่านะ
สี่สิบเอ็ดบ้านสี่สิบเอ็ดบ้านกรุณาค่ะ
อุ้ยแรงอ่ะ ที่รักเก้าสิบเก้าบาท
กดไปชำระให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่า
กดให้หน่อยเถอะเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
กดไปชำระให้ด้วยนะคะ
นะขอร้องล่ะ
ทำให้การสั่งซื้อประสบความสำเร็จก่อน
จ่ายเถอะจ่ายเถอะ
ห้าสิบสองตะกร้ายังไม่จ่ายค่ะ
บอกว่าซื้อเจ็ดขวดแถมสมแดงคุ้มมาก
อะไรนะ
ซื้อเจ็ดขวดแถมสมแดง
ใช่ดิคุ้มมากบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยโปรโมชั่นเนี่ย
ถูก ขายซอสด้วยเหรอ
มีเรา
เปล่า
อ๋อ
ไม่ได้ขายต่อ
ฮะ
ดูขายไก่ทอดกู ยังไงครับกดหรือยังกดหรือยัง
กดยัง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 
ห้าวิห้าวิ
อีกห้าวิหมดยังหมดยัง
กี่บ้านอ่ะได้กี่บ้านเนี่ย
ตายแล้ว
หก